วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของวัดป้อมรามัญตำบลสวนพริกอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาชมประวัติความเป็นมาของวัดป้อมรามัญ ที่เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความสำคัญกับหน้าประวัติศาสตร์ของไทย จากวัดที่เคยถูกทิ้งให้เป็นวัดร้าง แต่ในปัจจุบันเป็นวัดที่มีความเจริญเป็นที่รู้จัก มีประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เดินทางมาทำบุญกันอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งความเป็นมาของวัดป้อมรามัญนั้นเรามาติดตามชมกันเลยครับ
วัดป้อมรามัญเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยาประมาณปีพุทธศักราช 2300 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2315 ซึ่งเป็นวัดศูนย์รวมจิตใจของชาวมอญที่ได้ติดตามสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพระมหาเถรคันชอง มาตั้งค่ายเป็นสมรภูมิรบตั้งแต่ค่ายโพสามต้นเรื่อยมาจนถึงพเนียดคลองช้างหลวง ซึ่งเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ในการเข้าตีกรุงศรีอยุธยาของพม่า พระอาจารย์แดงเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ได้เข้ามาอยู่ที่วัดป้อมรามัญ ตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2543 เป็นต้นมา ด้วยความตั้งใจจริงที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา พัฒนาศาสนสถานให้เจริญรุ่งเรืองตามลำดับ เป็นพระนักพัฒนาที่มีจิตใจเมตตาสูงประกอบกับคำสอนที่ว่า ให้มีศีลเป็นที่พึ่ง ให้มีธรรมเป็นที่คุ้มครอง จากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของพระอาจารย์แดง ในปีพุทธศักราช 2556 ท่านได้รับประทานรางวัล 5 รางวัล ได้แก่ รางวัลพระกินรี รางวัลตาช่างทอง รางวัลระฆังทอง รางวัลพระธรรมรักษ์ รางวัลคนดีศรีสยาม และในปีพุทธศักราช 2557 ท่านได้รับประทานรางวัล2 รางวัล ได้แก่ รางวัลพระกินรี รางวัลญาณสังวร ในปัจจุบันวัดป้อมรามัญเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใส ทั้งจากเหล่าดาราศิลปินนักแสดง ข้าราชการ นักการเมือง รวมถึงศิษยานุศิษย์ทั่วไปทุกสาขาอาชีพ ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ จนมีลูกศิษย์กล่าวกันจนติดปากว่า ไปหาอาจารย์แดงดีกว่า
และในวันที่ 13 กรกฎาคม 2557 วัดป้อมรามัญจะมีพิธีฉลองรูปหล่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และรูปหล่อพระมหาเถรคันช่อง ที่วัดป้อมรามัญได้จัดสร้างขึ้น เพื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้มากราบสักการะขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล หรือถ้าคุณผู้ชมท่านใดชมรายการวันนี้แล้ว ยังไม่เคยไปท่องเที่ยวทำบุญ ไปลงน้ำเมตตาน้าหน้าทองกับท่านพระอาจารย์แดง ลองไปแวะเวียนสักครั้งหนึ่ง และเมื่อคุณผู้ชมได้สนทนาธรรมกับท่านพระอาจารย์แดงแล้ว อาจจะกลับมาที่วัดป้อมรามัญอีก เพราะด้วยความเมตตาความเป็นกันเองของท่านอาจารย์แดง ที่ท่านไม่เคยถือตนว่าเป็นพระผู้ใหญ่ คอยต้อนรับศรัทธาบุญจากญาติโยมทุกท่าน อีกทั้งคณะกรรมการของวัดป้อมรามัญ ก็พร้อมจะอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยความยินดีครับ